สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu ขับคิดวิเคราะห์วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จริงๆแล้วคลิปขับคิดวิเคราะห์กับ เรื่องเล่าบนหลังรถมันจะไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่หนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ อย่างเช่นถ้าขับรถอยู่ ล้อหมุน ก็จะเน้นไปทาง ขับคิดวิเคราะห์นะครับ ถ้าเกิดว่ารถติด มันไม่มีอะไรให้คิดก็อาจจะเป็น พูดเรื่องอื่นปนเปกันไปบ้างฟังดูแล้วก็จะมีความคล้ายกับ เรื่องเล่าบนหลังรถ โอเคแต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะเน้นไปตามชื่อวิดีโอนั่นแหละ ถ้าขับคิดวิเคราะห์ก็จะเน้นไปทางขับคิดวิเคราะห์ ถ้าเป็นเรื่องเล่าบนหลังรถก็จะ ขับไปนะครับแล้วก็เล่าไปนึกอะไรได้ก็เล่าไป โอเคโหข้างหลังอะไรวะนะมาสด้าสองเหรอ สีเหลืองเชียว ไฟเขียวครับข้างหน้า ไฟเขียวเก่า เอ่อไม่เก่าหรอกมันเหลือตั้งสี่สิบกว่าวิ ตรงนี้รถเลื่อนแล้วไปได้ let's go ตรงนี้ทางบังคับเลี้ยวนะ <laughs> แต่ผมเลี้ยวไม่ได้ ผมต้องตรง ระวังระวังข้างหน้ามีอะไรนะ Fortuner เหรอ Fortuner จะออก น่าจะกลับรถเลยแหละระวังระวัง หลังซ้ายว่างไป ทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนเลนแล้วมองกระจกเนี่ย ผมจะมองข้างหน้าข้างหลังพร้อมกัน หรือบางครั้งก็สลับกันไปมองกระจกมองหน้ามองกระจกมองหน้า ใช้การกรอกสายตาเอาไม่ได้หันหัวทั้งหมดหรอกยกเว้นว่าต้องการมุมเยอะๆ ก็จะหันหัว นะครับหันหน้าหันมองนี้เลยแหละ โอเคเยี่ยมสี่สิบสามวินาที ข้างหน้าตรงครับตรงหมดเลย จอดต่อเขาอ่าระวังหน่อยเผื่อหน่อย เผื่อมันเข้าเกียร์ถอยมาเงี้ย อ่ารถออโต้ถ้าจำไม่ผิดนะตำแหน่งตัว P เห็นว่าทำหน้าที่คล้ายๆเบรกมือนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาว่ามันใกล้ตัว R นะเท่าที่ผมทราบนะ บอกตามตรงนะผมก็ ไม่คุ้นเคยกับรถออโต้หรอกรถยนต์นะรถยนต์ ไม่คุ้นเคยหรอก แต่จำได้ว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันแหละนั่นแหละเผื่อเขาพลั้งมือเข้ามาแล้ว เรายังโดดหลบไปทางโน้นทันนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยไฟเขียว let's go ระวังระวังดูให้ดีเผื่อมีฝ่าไฟแดง ข้างหน้าไฟเขียวนะครับไกลๆเลย ข้างหลังซ้ายให้ไหมโอเค บางครั้งเราก็ต้องอพุ่งออกไปด้วยนะเวลาแซงแซงให้ขาดแซงให้พ้น ยี่สิบวินาที ก็ดูว่าจะทันหรือไม่นะ ทันไม่ทันก็อีกเรื่องหนึ่งพุ่งไปก่อน โอเคถือไม่ทันถือว่าไม่ทันถือว่าไม่ทัน อืม ถือว่าไม่ทันนะครับ คันนี้เลี้ยวไหม ไม่เลี้ยวใช่ไหมพี่ชาย สาวยาคู <laughs> สาวยาคูยังคงขี่จักรยานเหมือนเดิมนะ นานๆทีจะเห็นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็อารมณ์พวกแบบเอ่อ Super Cub โอ้โหเลี้ยวเลยเอียงชุด Ninja สี่ร้อยพับกระจก น่าจะเพิ่งถอยมานะป้ายทะเบียนยังไม่มีเลย สงสัยรอป้ายอยู่ โอ้โหควันขาวเลยนะ โน่น รถเอ่อมอไซค์อะไรสักอย่างหนึ่ง เจ็ดสิบสองวินาทีนะครับ รอได้ นายก็น่าจะเปิดไฟเลี้ยวหน่อยนะแต่ไม่เป็นไร <laughs> แดดออกเฉยเลยว่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรให้พูดผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับบรรยายไปไม่ให้วิดีโอมันเงียบ อืมเดี๋ยวจะเหงาเอา แดดออกเฉยเลยอุ้ย Ninja หกห้าศูนย์ ผมเคยอยากได้นะ <laughs> แต่ว่าเผอิญเผอิญเมืองไทยนี่ สี่สูบมันเป็นที่นิยมสำหรับวัยรุ่นไทย นะเสียงมันต่อเนื่องเสียงมันหวานเสียงมันเร้าใจ อะไรก็ว่าไป นะครับเผอิญเผอิญไอ้ Ninja หกห้าศูนย์เนี่ยมัน มันเป็นสองสูบไหมราคามัน ประมาณแบบอัดอีก หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นสองหมื่นนี่มันได้สี่สูบของอีกค่ายหนึ่งแล้วไงก็คือ Honda นั่นเอง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ หกห้าศูนย์ อาร์ C บง ซี บี อะไรแบบเนี้ยนั่นแหละ <laughs> เขาก็เลยเทใจไปทาง Honda กันเยอะ นะสำหรับประเทศไทย แต่ก็แล้วกระแสนิยมนะครับแล้วแต่กระแสนิยม let's go ระวังคนข้ามทางม้าลายแถวนี้ แล้วถนนมันโล่งๆตรงๆไง มันก็มีโอกาสที่คนจะวิ่งตัดข้ามนะครับกรณีที่แบบว่า เขาเห็นถนนโล่งๆอย่างเงี้ย อ่า แต่ด้วยความที่ถนนโล่งนะรถมันแบบแหมถนนโล่งจังซัดเลยนะครับประมาณนี้ เอาละทั้งคนทั้งรถก็เอาไม่ทันกันละทีนี้ เกิดอุบัติเหตุกันไป สามสิบวินาทีนะครับหลังซ้ายเอ้ยหลังขวาว่าง บางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า สมาธิผมส่วนใหญ่เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่กับการขับขี่ ระวังระวังระวังรถฝ่าไฟแดงมันมีครับให้นึกว่ามีทุกแยก อ่า หลักๆแล้วจะเป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละที่ชอบฝ่าไฟแดงกัน แยกนี้ไม่ว่าแยกไหนๆแต่ถ้าเป็นแยกนี้หลักๆจะเป็นมอเตอร์ไซค์และ รถเมล์สีส้ม <laughs> จะชอบฝ่าไฟแดงกัน นะรอไม่ได้ครับ พวกเขารอไม่ได้ไม่รู้ทำไม หลังขวา มีมอไซค์หนึ่งซ้อนสามอัดสาม ซ้ายว่าง แต่ไปไม่ได้รอ โอ้นี่ไงลุงควันขาวที่ผมว่า รับซื้ออะไรเนี่ย แผ่นเสียงซีดี ให้พี่กระบะไปก่อน เขามาก่อน ขอบคุณนะ พี่กระบะหรือพี่อะไรเนี่ย เออฟอร์จูเนอร์ดิ เขาเรียกรถอะไร เอส ยู วี โอเคคานยังไม่ลง คานกั้น ไม่เห็นมุมอับชะโงกดูขวา หลัง จี พี เอ็กซ์ โดน ไม่เป็นไร ไปได้หรือไม่ประเมินประเมิน พับกระจก หักซ้ายเข้าขวาปั๊บสวย ระวังจุดนี้ข้างหน้าแคบ ตายหาแล้วกู ก็ต้องไปวะโอเคระยะมันได้ อย่าเลื่อนแล้วกันนะพี่ชาย ทิ้งระยะเผื่อหน่อยนะ ซ้ายขวาโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใจเย็นนะยาย ใจเย็นนะตาใจเย็นนะ ให้สัญญาณก่อน ว่างไป รถหวอมา ข้างหน้าเขียวแล้ว อะไรล่ะนะทำไมจอดนะ ไปได้แล้วมั้ง หลังซ้ายว่าง เฮ้ยขวา รถกลับ สวย ไฟเหลืองแล้วเหลืองเร็วจัง ฉันเพิ่งจะเห็นเงยหน้ามาเป็นไฟเหลืองแล้ว โอ้โล่งนะครับวันนี้วันเสาร์ไง ราชการปิดกัน ปิดหรือหยุดเออเรียกว่าหยุดจะถูกต้องกว่า ไป Honda Accord ระวังรถออกมาจากทางขวา อ่าเราตบซ้ายก่อนเลย ซ้ายว่างครับว่างยาวๆมีไหมกลับรถ ตรงนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าเขาจะปิดอืมใช้ประตูถัดไปทางนู้น มันติดป้ายไว้ชัดเจน กลับรถมาก็ต้องตัดมาตัดทะแยงมาเลยแล้วมาเข้าตรงนี้ <laughs> มั้ง อืมแต่เขาบอกประตูถัดไปมันก็ประตูนี้นี่หว่า ตบออกซ้ายไป หนึ่งร้อยหกสิบวินาที ไฟแดงนะครับไฟแดง เออ เยี่ยม อะไรวะนี่หนังยางเหรอ หนังยางรัดของ โอ้โหทำไมมันติดอย่างนั้นล่ะ จอด แดดออกเฉยเลยว่ะ มันยังครึ้มๆอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำร้ายกันมากเลย ผมไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะเพราะว่าคิดว่ามัน มันล่มไงก็คือ ก่อนออกมาก็ดูแหละนะดูว่าเออมันก็ มันก็มันก็ครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกนะ นะครับ ขับออกมาถึงประตูน้ำแถวๆอะไร อนุสาวรีย์นี่แหละแดดออกเฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ เมื่อก่อนผมขับตากแดดนี่แบบอือหือนะ เสื้อแขนยงแขนยาวนี่ไม่มีอ่ะจากขาวๆนี่ดำปิดปี โห เท่แต่วะ <laughs> เฮ้ยผมชอบว่ะ น่ารักนะครับ ตกลงทะเบียนอะไรเนี่ย สองไข่ธง สี่เก้าหก ไปเอา ไอ้ถังแกร็บนี่ใครมาของใครมา ซื้อมาแต่ลบไม่ออกใช่ไหม หรือไม่ก็เปลี่ยนรถอาช่างเขาเถอะ ไอ้พวกนั้นก็ไปอยู่ฝั่งนู้นเพื่อที่จะเตรียม เขาเรียกว่าอะไร สวนเลนมานะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันต่อตูดกันไม่ได้มั้งสงสัยจะตาย สงสัยชักดิ้นชักงอ ต่อตูดคือจะแทรกใจอะไรมันก็ว่าไปเถอะในเมืองไทยนะแต่ว่าอย่าไปจอดฝั่งสวนเลน เตรียมที่จะออกมาอย่างนั้นมันก็แม่นะ จอดจะแทรกจะอะไรก็เถอะแต่ว่าขอให้อยู่ในเลนตัวเองนะ <laughs> ไม่ใช่ที่แบบไปจอดอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะไป ย้อนสอนมาอย่างเงี้ยอะไรวะ อีกอย่างไฟเขียวมันก็ไม่ได้แบบ เขียวห้าวิแล้วมันจะแดงให้เราอย่างนี้มันก็ไม่เชิงนะ เออยกเว้นตำรวจมาแกล้ง <laughs> ว่าไปนั่นตำรวจไม่แกล้งหรอก มันเป็นอย่างนั้นมันก็เคยมีนะไฟแดงห้าวิไฟเขียวห้าวิก็มี แต่หมายความว่ามันมีเหตุและผลของเขาแหละ เขาคงไม่กดซีซัวหรอก Let's go คนนี้สูบบุหรี่คนขับตูออกขวา ฉันเกลียดบุหรี่ ข้างหน้าทางรถไฟเบาเบาเบา มันขู่ค่ะ ไส้สะเทือนหมด ZX-6R ไม่ใช่รถนิ่มนะ แต่ในบรรดาซูเปอร์สปอร์ต มันก็ถือว่านิ่มแล้วล่ะเนี่ย โอเคหลังซ้ายว่างเข้าเลยข้างหน้าซอยไม่มี ไฟเขียวครับ รถเบนซ์หนึ่งคัน ว่าง Xpander จอด ซ้ายเข้าไป ให้กระบะเข้ากระบะเลี้ยวซ้าย ไม่ใช่เลี้ยวดิเปลี่ยนเลนแล้วกัน ว่างไป let's go ขวาว่างไประวังไฟเขียวเก่า ระวังจอดระวังจอดมอไซค์สองคันนี้อาจจะจอดก็ได้ สามล้อสวนเลนมา โอเค จี จี ระวังจอดระวังจอด หลังซ้ายว่างไป ทำไมรถเยอะจังวะ ระวังระวังอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแผนกัน Let's go ซ้ายว่างไป สั่นสั่นนะสั่นข้างไอคอนโซลหน้าเนี่ย โอเครถเยอะข้างหน้า รถเมล์จอดไหมถ้าจอดต้องออกซ้ายเอ้ยออกขวาทันที จอดแล้วจอดแล้ว อะไรวะน่ะถุงวะกระดาษ มาแล้วมาแล้วนิสสัน นิสสันเข้ามาสวย ชะลอแล้วชะลอแล้ว ขอทางหนึ่งโอเคสวยเข้าไป let's go หมายถึงรปภนะขอทางให้เมื่อกี้ ระวังนิสสันจอดได้ทุกเมื่อ ว้าว รถตู้นะครับรถตู้ ให้สัญญาณข้างหลังหน่อย เดี๋ยวข้างหลังจะไม่เบรก ซ้ายว่าไง ซ้ายว่างสวย ซ้ายอีก ซ้ายอีก ต่อดากสามล้อ โอ้โหคุณพระ โอ้โหคุณพระ ไปไปไป let's go ระวังฝั่งนี้เลี้ยวได้ ตรงนี้รถเข้าซอยเยอะครับ ระวังระวังแท็กซี่อาจจะออกมา ต่างกรรมต่างวาระ ไอ้นี่จอดไอ้นี่ขวางไอ้นี่จะไป ให้ไหมให้ว่าสวย หมดนะหมดไป ฉันไหม้แล้วเนี่ยร้อน <laughs> ร้อนผิวนะครับตัวไม่ร้อนหรอก คือตัวร้อนผมมาเฉยๆนะฮะ แต่ผิวไหม้นี่แหละมัน นะโอ้โห อ๋อ ขวาว่างไประวังคนข้ามอาจจะมีไม่เห็น รถตู้ทึบบัง ออกขวาไปรถสวนไม่มี เข้าซ้ายไหมจอดแล้วเข้าซ้ายจอดจอด จอดกันแล้วจอดกันแล้ว ว่าไงนายมีกระจกไม่มองล่ะรถมอไซค์ <laughs> หลังซ้ายไปครับผม แท็กซี่จอด Let's go โอ้โหยาวเป็นหางว่าวเลยวะ ยังไงล่ะบัดทีนี้ ไม่รอแล้วกันท่าทางจะยาว ต้องพุ่งนะครับ พี่ฝ้ายนี่หว่า ก็ประมาณนี้นะผมถึงที่หมายแล้ว โอ้น สวัสดีครับลุง <laughs> ปรอนก็ประมาณนี้นะครับผม มีอะไรมาไหม ไม่มีไป ว่างหรือเปล่า แต่พี่เขาเพิ่งออกไป น่าจะว่าง วันเสาร์นี่หาที่จอดยากนะบอกเลย โอ้โหเรียบร้อยว่ะ งานเก๊ทีนี้ เจฟสวัสดีครับ <laughs> มาหาที่จอดครับ ครับ อ่าฮ่าฮ่าโอ้โห งานหยาบครับเฮ้ยไม่หยาบนี่หว่า ได้ได้ได้ อ๋อข้างในได้อยู่ครับเชฟ เลื่อนรถสองคันได้แล้วครับ เฮ้ย เฮ้อเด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 ้อ สองสี่เก้าเก้า อัตภานคลองเมือง ว้า มันโชคดีตรงที่มีข้างในอะนะ เขาจอดแบบห่างกันอยู่แล้วมีรถบังพอดี <laughs> โอ้ยรองเท้าก็รั่วเหยียบน้ำที เย็นสดชื่น ก็ดีครับ <laughs> ผ่าน เราจะไม่ยอมให้รถของเรามาจอด แนวนี้เด็ดขาด เพราะว่าอะไร ไอแนวนี้แหละโดนถูบ่อย นะ แต่ผมก็ไม่ใช่ผู้โชคร้ายทุกครั้งอะนะ บางทีเราขับรถเข้ามานี่ จอดตรงนั้นแล้วก็เดินเข้ามามันจะเหลือที่จอด อย่างน้อยก็หนึ่งช่องนะให้ผม เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วเราก็มาเข็นเอา นะเราขอบคุณที่นายไม่ล็อกคอนะเพื่อน เออ แล้วดู คันนี้เขาจอดนะ <laughs> เหยียบดีๆมันได้สองคันเลยนะรถเล็กเนี่ย อ่ะนี่เลย อ่ะ อืม เวลายกรถเขาอย่าไปกระทึกอย่างนี้ขึ้นนะ ค่อยๆดึงขึ้นครับเดี๋ยวหักของเขา อืม คราวนี้ล็อกคอว่ะ รถพี่หนุ่มเนี่ยผมได้ละ นะครับ โอเค เข็นเข้าทีนี้ วงเลี้ยวมันก็จะเทพๆหน่อยนะ อืม เดี๋ยวไป เคยมีคนถามผมนะว่าพี่เข็นแบบนี้ไม่กลัวล้มเหรอ ถ้าเข็นเป็นมันไม่ล้มนะ จะบอกเลยว่าถ้าเราไปเรียนขับขี่ปลอดภัย เขาจะสอนให้เราเข็นแบบนี้แหละเข็นข้างตัวรถ ไม่ใช่ว่าคล่อมรถแล้วก็กระดึบกระดึบไปหน้ากระดึบกระดึบไปหลัง ไม่ครับนั่นคือพี่ นั่นคือวิธีที่ผิด นะถ้าเกิดเราไปเรียนนะ เออเขาจะไม่สอนแบบนั้น แต่ถามว่าโลกความเป็นจริงคนมันก็ใช้กันเยอะแหละนะ เออ มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเสมอไปหรอกครับ แต่ว่า สำหรับผมแล้วถ้าให้ผมแนะนำ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ฝึกเข็นด้านข้างเช่นนี้ นี่ นี่แหละ แรกๆมันก็ดูแบบโอ้โหมันรถมันจะเทไปฝั่งโน้นนะ แต่ถ้าเรารู้จักสมดุลของรถ หรือที่เรียกกันว่า balance ของรถเนี่ย มันจะโคตรง่ายเลย เรารู้ว่าเออรถเราเทไปประมาณนี้ น้ำหนักที่มันตอบสนองกับมือเรา มันจะประมาณนี้ มันก็จะง่าย ต่อการควบคุมรถและการประคองรถ เราแค่ประคองนะครับนี่ อืม น้ำหนักรถมันกดลงตรงกลางล้อ ตรงกลางล้อ เราไม่ได้แบกน้ำหนักรถทั้งหมด ไว้กับที่มือ อ่า เพราะฉะนั้น รถมันจะหนักกี่โลก็ช่างมันไม่เกี่ยวกัน มันอยู่ที่ว่าเรา ประคองรถเป็นหรือเปล่า เออ นะอันนี้ต้องเรียกว่าเข็นคิดวิเคราะห์นะ ไม่ได้ขับคิดวิเคราะห์ <laughs> นะ พี่หนุ่มออกได้อยู่นี่อืม แต่แกจอดเบียดคันนั้นไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะช่องมันเป็นอย่างนั้นอืม นะครับแต่ถ้าเป็นผมผมจะจัดรถให้ตรงๆอย่างนี้ อืมนะครับเนี่ย ยิ่งเราจัดรถตรงๆอย่างเงี้ยเราจะมีที่จอดเยอะ ถ้าเรามาจอดเอียงปุ๊บเนี่ย สมมติว่ารถ จอดตรงได้หนึ่งร้อยคันเนี่ยสมมตินะจอดตรงหนึ่งร้อยคัน ถ้าเราจอดเอียง จากหนึ่งร้อยคันอาจจะเหลืออยู่สัก เจ็ดสิบคันก็ได้ที่มันจอดได้แล้วมันเต็มอย่างนี้ อ่า มันก็ประมาณนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ตรึกตรองดีๆ ถือว่าทำเพื่อน ร่วมลานจอดก็แล้วกันนะแต่ว่า พูดไปก็เท่านั้นแหละครับเราไม่สามารถบังคับหรือ บอกใครได้ในชีวิตจริง เอ้า อยู่ไหนล่ะนี่เออ นี่ ผ้านะครับผ้า ผ้านะครับผ้า ผมจะคุมไว้ อืม ไอ้คุมเนี่ยไม่ได้กันกันฝนกันอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมกันรอย ผ้าความหนาสองชั้นกับผ้าลักษณะแบบนี้ มันย่อมหนากว่า ไอ้ผ้าคลุมกันฝนอยู่แล้ว มันหนากว่าครับแล้วก็ซับแรงกระแทกแรงกระทำได้ดีกว่า <laughs> หมายความว่า กรณีโดน รถชาวบ้านมาขีดข่วน นะครับในแรงที่เท่ากัน เมื่อเทียบกับผ้าคลุมแบบนั้นสีดำ กับผ้าตัวเนี้ยอ่ะลองนึกดู อันไหนมันจะลดแรงกระทำได้มากกว่า นะครับ <laughs> ถ้าใครไม่รู้ก็ ลองเอาผ้าแบบนี้ แล้วก็ เอาผ้าคลุมอย่างนั้น แล้วไปคลุมรถตัวเองแล้วขีดดู <laughs> ควรรถตัวเองดูเอากุญแจนี่ควรรถตัวเองดู ดูว่าอันไหนมันจะได้รับผลกระทบเยอะกว่ากันในเรื่องของความเสียหาย <laughs> แนะนำจันไรไหม อันนั้นคือได้ผลจริงนะครับ เห็นผลจริงนะครับแต่ถามว่าแนะนำให้ทำไหม <laughs> อย่าไปทำเลยนะอืม โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ คิดวิเคราะห์ผมก็ เออบางทีมันก็มีพูดไปทั่วนะ ไว้เจอกันใหม่ทุกท่านขอขอบคุณที่รับชมจนถึงณตอนนี้สวัสดีครับ